หลังจากที่ประเทศอังกฤษได้ส่งกองเรือรบซึ่งมีปืนใหญ่และทหารพร้อมด้วยอาวุธปืนที่ทันสมัยกว่าบุกเข้าโจมตีอย่างหนักจนสามารถยึดครองพม่าได้ทั้งหมดในปีพ.ศ. 2428 แล้วจากนั้นกองทหารและคนของอังกฤษก็เดินทางแสวงหาทรัพยากรของประเทศพม่าไปทั่วทุกดินแดนเพื่อนำกลับไปยังประเทศแม่ของตน ทรัพยากรของพม่ามีมากมาย ได้แก่ไม้สักมูลค่ามหาศาล แร่ธาตุอันเป็นทรัพยากรที่ซ่อนอยู่ในดินถูกคนอังกฤษครอบครองตักตวงไปทั้งสิ้น ลามเข้ามาถึงเขตรัฐฉาน ซึ่งเป็นแดนป่าดง กองทัพอังกฤษก็มิได้ละเว้น เจ้าฟ้าผู้ปกครองหัวเมืองต่างๆในเขตรัฐฉานได้พยายามต่อสู้อย่างสุดความสามารถแต่มีดดาบยาวหอกธนูหน้าไม้ของชาวไทยใหญ่สมัยนั้นไม่อาจต้านทานอาวุธปืนไฟของพวกฝรั่งอังกฤษได้ ผลที่สุดรัฐฉานก็ต้องตกอยู่ภายใต้การครอบครองของฝรั่งอังกฤษไปด้วยเช่นเดียวกันกองกำลังทหารอังกฤษสำรวจตรวจตราค้นหาทรัพยากรในเขตรัฐฉานไปจนจรดกับเขตมณฑลยูนนานของจีน วันหนึ่งนายทหารอังกฤษ2คนยศนายพันคนหนึ่งและตำแหน่งผู้กองคนหนึ่งพร้อมด้วยบริวารซึ่งเป็นคนพื้นเมืองพม่าจำนวนหนึ่งได้พากันสำรวจทำแผนที่เส้นทางไปจนถึงฝั่งตะวันออกของแม่น้ำคงซึ่งเป็นเขตป่าดิบดงดำดอยสูงแห่งรัฐฉานเหนือ ป่าดิบดงดำแห่งนั้นเป็นอาณาเขตของชนเผ่าพื้นเมืองที่ลี้ลับกลุ่มหนึ่งอาศัยทำมาหากินอยู่ตั้งแต่โบราณนานมา เป็นชนเผ่าที่นับถือผีเป็นศาสนา รอบๆหมู่บ้านจะสร้างรั้วสร้างกำแพงไม้ขุดหลุมฝังขวากที่ทำด้วยไม้ไผ่ตัดเสี้ยมปลายให้แหลมคมปักไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูบุกรุกเข้าเขตหมู่บ้านอันลี้ลับของพวกตน ชนเผ่าลี้ลับในหุบเขาแห่งนั้นนิสัยป่าเถื่อนดุร้ายชาวไทยใหญ่ชาวกะเหรี่ยงมูเซอลีซูเย้าข่าอีก้อทั้งหลาย พากันหวาดกลัวครั่นคร้ามชาวป่าที่ลี้ลับในหุบเขากลุ่มนั้นมากไม่มีใครกล้าเดินทางไปใกล้ชาวไทยใหญ่ที่รู้จักของชนชาวป่าหมู่นี้ ต่างเรียกชื่อพวกเขาว่าพวกว้าผี ชนเผ่าว้าผีมีประเพณีที่น่าสะพรึงกลัวอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือเมื่อถึงฤดูปลูกข้าวไร่ จะพากันเซ่นไหว้ผีไร่ผีนาของพวกตนด้วยศีรษะมนุษย์ต่างเผ่าพันธุ์ เล่ากันว่าเมื่อปลูกฝังเมล็ดข้าวลงในดินเสร็จสิ้นแล้ว พอฝนตกลงมาต้นข้าวงอกสูงขึ้นประมาณคืบสองคืบเหนือพื้นดินหมอผีประจำเผ่าพันธุ์ของแต่ละหมู่บ้านก็จะทำพิธีบูชาผีไร่ ด้วยการออกเที่ยวหาตัดศีรษะมนุษย์ที่เดินทางหลงเข้ามาในเขตดงดอยใกล้เคียงกับหุบเขาที่พวกตนอาศัยอยู่กลุ่มของว้าผีนำโดยหมอผีจะถือหอกยาวหน้าไม้และมีดคม เดินทางไปซุ่มซ่อนอยู่ในป่าริมเส้นทางทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อคอยดูว่าจะมีคนต่างเผ่าต่างถิ่นเดินทางผ่านมาหรือไม่ หากพบเห็นคนเดินทางผ่านมาไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็จะบุกจู่โจมเข้าประชิด ยิงด้วยหน้าไม้แทงด้วยหอกหรือฟาดฟันด้วยดาบคมจนตายแล้วตัดศีรษะหิ้วกลับไป ทำพิธีบูชาเซ่นไหว้ผีป่าผีไร่ของพวกตนด้วยความยินดี พวกที่อยู่ในหมู่บ้านพอรู้ว่ากลุ่มหมอผีสามารถล่าศีรษะคนต่างถิ่นมาได้ ก็จะพากันออกมาต้อนรับโห่ร้องกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจอย่างล้นเหลือแต่หากยังล่าไม่ได้ก็จะพากันไม่สบายใจเงียบเหงาและผิดหวังออกตระเวนล่ากันต่อไปจนกว่าจะได้ศีรษะมนุษย์มาประกอบพิธีกรรมอันพิสดารของพวกตน คนเดินทางกองม้าตางวัวตางเกรงกลัวว้าผีกันมากหากจำเป็นจะต้องเดินผ่านหุบเขาป่าดงบริเวณนั้นก็จะต้องมีอาวุธครบมือและมีเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วยเป็นกลุ่มใหญ่จะไปกันตามลำพังคนสองคนไม่ได้เลยเพราะจะต้องตกเป็นเหยื่อของว้าผีที่ดุร้ายไปทั้งสิ้น ว้าผีเมื่อได้ศีรษะมนุษย์ไปแล้วก็จะนำไปปักไว้ในป่าหน้าศาลผีหลวงประจำหมู่บ้าน นำศีรษะที่ได้มาปักบนยอดหลักเสาตั้งบูชาฆ่าควายทำอาหารเลี้ยงผีหลวงโห่ร้องเต้นรำกัน ปีนั้นประมาณต้นเดือนพฤษภาคมฝนตกลงมาจนชุ่มฉ่ำข้าวไร่บนดอยทุกดอยงอกงามเขียวขจีไปโดยทั่วถึงฤดูกาลที่ว้าผีทั้งหลายจะต้องออกล่าศีรษะมนุษย์มาทำพิธีไหว้ผีกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว นายทหารยศพันตรีและนายทหารยศผู้กองของกองทัพอังกฤษพร้อมด้วยบริวารซึ่งเป็นคนพม่าอีก 4-5 คนได้พากันเดินทางไปสำรวจเส้นทางถึงป่าดิบดงดำใกล้หุบเขาอันลี้ลับแห่งนั้น พวกเขาต่างนอนหลับไหลกันด้วยความเหนื่อยอ่อนอยู่ในกระโจมที่พักก่อกองไฟทิ้งไว้ป้องกันสัตว์ร้ายไม่ได้รู้ไม่ได้สังหรณ์ใจว่าหลังพุ่มไม้มืดรอบด้านจะมีสายตาที่ดุร้ายของว้าผีมากมายเฝ้าซุ่มจ้องมองอยู่ พวกว้าผีเดินป่าได้เงียบเชียบประดุจสัตว์ป่าว่องไววูบวาบพลางตัวได้รวดเร็วดังดวงวิญญาณของภูตผีในพงไพรครั้นพอตกดึกได้โอกาสก็แยกย้ายย่องเข้าจู่โจม ฟันแทงคนที่นอนหลับอยู่ตายไปหลายคนไม่มีโอกาสจะได้ทันตั้งตัวกันเลย นายทหารฝรั่งอังกฤษ2คนนั้นก็ตายไปด้วยมีคนรอดไปได้เพียง2คนเท่านั้นวิ่งกระเจิดกระเจิงไปในป่ามืดอกสั่นขวัญผวาด้วยความหวาดกลัวจนสุดชีวิต คนที่รอดสามารถเดินทางกลับไปจนถึงที่ตั้งกองทหารอังกฤษซึ่งอยู่ในเมืองรายงานข่าวร้ายให้กองบัญชาการได้รับทราบนายทหารอังกฤษซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูง สั่งให้กองทหารอังกฤษและทหารชาวพื้นเมืองซึ่งตัวเองควบคุมอยู่ถือปืนไฟออกไปติดตามค้นหาผู้สูญหาย ครั้นเมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุก็ต้องพากันตกตะลึงพรึงเพริดเมื่อได้เห็นร่างของนายทหารอังกฤษ2คนและคนอื่นๆที่ไปด้วยกันอีก3คน นอนตายอยู่ในกระโจมที่พักซึ่งล้มระเนระนาด พวกเขาเหล่านั้นหัวขาดหายไปสิ้นเหลือเพียงร่างแค่ลำคอ กองทหารอังกฤษต่างออกติดตามสะกดรอยว้าผีเข้าไปในดงลึกแต่ก็ตามไม่พบตามไม่ทันมันลี้ลับยากแก่การค้นหาทหารหลายคนถูกซุ่มทำร้ายบ้างก็ตกหลุมขวากหนามบางคนเจ็บป่วยด้วยไข้ป่าถูกงูพิษกัดถูกฝูงทากรุมดูดเลือดเพราะไม่ชินไม่ชำนาญเส้นทางในหุบเขาของว้าผีแห่งนั้น ในที่สุด ก็ต้องพากันล่าถอยกลับไปด้วยความบอบช้ำอกสั่นขวัญหายกันทุกทุกคน ข่าวนายทหารอังกฤษถูกว้าผีในหุบเขาตัดศีรษะร่ำลือไปทั่วคนที่รู้เรื่องนี้ไม่มีใครกล้าเดินทางไปใกล้ถิ่นป่าแห่งนั้น แต่ คนเดินทางที่ไม่รู้เรื่องนี้ก็ยังมีอีกมากและพวกคนเหล่านี้เอง ที่ต้องตกเป็นเหยื่อของว้าผีทุกๆปี ปีละคน2คนหรือบางปีก็3คนเลยทีเดียว กาลเวลาผ่านพ้นไปหลายปีต่อมา พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยแบกกรดสะพายบาทเดินธุดงค์ไปถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งเขตชายแดนเมืองบ่อฟ้าขณะช่วงเวลานั้นเป็นปลายเดือนเมษายน อากาศยามบ่ายสดใสเจิดจ้าด้วยแสงตะวันที่สาดส่องลงมาจากท้องฟ้าสูงท่านหยุดพักปักกรดที่ริมห้วยสายเล็กๆภายนอกหมู่บ้านสงน้ำแล้วกรองน้ำดื่มแล้วก็นั่งขัดสมาธินิ่งอยู่ภายใต้มุ้งกรดที่มัดรวบไว้ สำรวมจิตสำรวมใจเจริญเมตตาพรหมวิหารแผ่ไปให้แก่ปวงสรรพสัตว์มิได้มีประมาณท่านแผ่ไปว่า ขอให้สัตว์ทั้งปวงที่อยู่ทางทิศเบื้องหน้าของอาตมา จงเป็นสุขเถิด ขอให้สัตว์ทั้งปวงที่อยู่ทางทิศเบื้องหลังของอาตมาจงเป็นสุขเถิด ขอให้สัตว์ทั้งปวงที่อยู่ทางทิศเบื้องขวาของอาตมาจงเป็นสุขเถิด ขอให้สัตว์ทั้งปวงที่อยู่ทางทิศเบื้องซ้ายที่อยู่ทางทิศเบื้องบนที่อยู่ทางทิศเบื้องล่างของอาตมาจงเป็นสุขเถิด เฝ้าแผ่ภาวนาอยู่เช่นนี้เป็นเวลานานจนกระทั่งดวงตะวันลอยดวงคล้อยลงต่ำสู่ขอบฟ้าทางทิศตะวันตก ใกล้ค่ำอีกแล้วหนอวันเวลากำลังจะผ่านไปอีกวันหนึ่ง เมื่อวันคืนผ่านไปเวลาของชีวิตก็สั้นลงเหลือน้อยลงทุกที ภาพการโผล่ขึ้นของดวงตะวันและการดับลับไปของดวงตะวันในแต่ละวันตลอดจนการผ่านไปของฤดูกาลทั้งสาม คือฤดูร้อนฤดูฝนและฤดูหนาวที่ผันผ่านไปครั้งแล้วครั้งเล่า ได้กลืนชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายให้ล้มตายไปทุกๆขณะ มรณะภัยคือความตายปรากฏอยู่รอบด้าน แต่มนุษย์และสัตว์มักมองไม่เห็น ความโลภความโกรธความหลงความมัวเมาในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสอันน่ารักน่าใคร่น่าพอใจเป็นประดุจม่านดำบดบังตาหารู้ไม่ว่ามรณะภัยคือความตายนั้น ได้คืบคลานเข้ามาใกล้ทุกๆขณะแล้ว เมื่อไม่รู้ก็บังเกิดความประมาทคิดว่าตัวเองจะยังไม่ตายหลงว่าตัวเองยังหนุ่มอยู่ยังสาวอยู่ยังแข็งแรงอยู่ลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติลุ่มหลงในสามีภรรยา ลุ่มหลงในชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆนานาซึ่งเป็นทรัพย์ภายนอกจนลืมแสวงหาบุญอันเป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายในไว้เป็นเสบียงในสัมปรายภพคือภพเบื้องหน้า ใกล้ค่ำอีกวันแล้วหนอนกป่าสองตัวบินมาเกาะที่ยอดไม้ชายห้วยนกตัวหนึ่งอ้าปากร่ำร้องว่า กาเว้ากาเว้าของเราของเราของเราแว่วดังมาบนยอดไม้ แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ทางโน้นก็ร้องอยู่เช่นกันคล้ายเสียงเศร้าเพ้อรำพันว่า คุคู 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 ของกู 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 ซ้ำๆอยู่เช่นนั้นเป็นเวลายาวนาน พระภิกษุหนุ่มน้อมจิตพิจารณาธรรมรำลึกนึกถึงพระพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระสงฆ์สาวกทั้งหลายไว้ว่าปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นทางแห่งความตาย อัปปมัตตานะมียันติผู้ไม่ประมาทชื่อว่าย่อมไม่ตาย เยปมัตตายะถามะตา ผู้ใดประมาทผู้นั้นก็เหมือนคนที่ตายแล้วพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยครุ่นคิดใคร่ครวญในพุทธภาษิตท่านเข้าใจในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นท่านรู้ว่าท่านเข้าใจว่าผู้ประมาทคือผู้ขาดสติคือผู้ปล่อยอารมณ์ให้ตกอยู่ในอำนาจของความโลภความโกรธความหลงไม่สั่งสมทานศีลสมาธิภาวนาซึ่งบุคคลผู้ประมาทมัวเมาเหล่านั้นจะไม่อาจล่วงพ้นจากวัฏฏะสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตาย ต้องเวียนวนเวียนว่ายอยู่ในกระแสกรรมยาวนานไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ส่วนคนที่ไม่ประมาทมันเจริญสติละความโลภละความโกรธละความหลงมันบำเพ็ญทานศีลภาวนาอยู่เนืองๆในไม่ช้าจะข้ามพ้นแดนกันดารก้าวสู่ถิ่นพระนิพพานอันเป็นแดนบรมสุข ตะวันลอยดวงบ่ายคล้อยลงต่ำตามลำดับชาวบ้าน 3-4 คนเดินออกจากชายป่ามุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านพวกเขาเห็นพระธุดงค์ปักกรดอยู่ข้างทางก็แวะเข้ามาทักทายกราบไหว้ ไม่สูงข้าเจ้าบุญลุกที่ไหลมาข้าอ้อสวัสดีครับพระคุณเจ้าท่านมาจากที่ใดหรือ เจ้าบุญเตกว่าไหลข้าพระคุณเจ้าจะไปที่แห่งใดหนอพวกเขาพากันไต่ถาม ไม่สูงข้าอาตมาเดินทางมาจากเวียงเงินจะมุ่งหน้าไปยังแดนป่าข้างหน้าโน้นพระภิกษุหนุ่มตอบยิ้มน้อยๆด้วยเมตตา โอ้พระคุณเจ้าท่านมาไกลเหลือเกินบุกป่าฝ่าดงมาได้อย่างไร ระหว่างทางไม่เจอเสือไม่เจอผีบ้างหรือ ป่าดงแถวนี้ทั้งเสือทั้งผีดุร้ายนักท่านมาได้อย่างไรคนเดียวซะด้วยชาวบ้านพากันถามอีกพระภิกษุหนุ่มไม่ตอบได้แต่ยิ้มอย่างเมตตาท่านย้อนถามพวกเขาว่า โยมเอ๋ยหมู่บ้านนี้ชื่อบ้านอะไรหรือ ชื่อบ้านดงเฮียงพระคุณเจ้า แล้วถัดจากหมู่บ้านดงเฮียงแห่งนี้ไปละโยมยังมีหมู่บ้านผู้คนอีกไหม พอมีพระคุณเจ้าแต่อย่าไปเลยหากไม่รู้เส้นทางจะหลงเข้าไปในหุบเขาของพวกว้าผีเป็นถิ่นอันตรายมากพระคุณเจ้าย้อนกลับทางเดิมเถอะอย่าไปข้างหน้าเลย ชาวบ้านดงเฮียงชายแดนเมืองบ่อฟ้าพากันแนะนำแล้วพากันอำลากลับคืนสู่หมู่บ้านของตนเนื่องจากมืดค่ำแล้ว พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยปักกรดอยู่ริมห้วยใกล้บ้านดงเฮียงจนกระทั่งรุ่งเช้าก็อุ้มบาตรเดินสำรวมเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อโปรดสาธุชน ชาวบ้านหลายครอบครัวที่รู้ข่าวการมาของท่านต่างเตรียมตัวเตรียมภัตตาหารไว้รอใส่บาตรให้ท่าน พระภิกษุหนุ่มเดินบิณฑบาตไปจนถึงหน้าบ้านหลังหนึ่งซึ่งชายผู้เป็นเจ้าของเรือนยืนถือขันข้าวรอใส่บาตรอยู่ ขณะนั้นมีเสียงร้องไห้ดังโหยหวนของเด็กน้อยคนหนึ่งดังแว่วมาอยู่ตลอดเวลาเมื่อรับอาหารจากเขาแล้วพระภิกษุหนุ่มก็ถามขึ้นด้วยความเมตตาว่า โยมเอ๋ยลูกอ่อนเป็นสังหือ โยมเอ๋ยลูกอ่อนของโยมเป็นอะไร พระคุณเจ้าลูกเฮาถูกตะขาบกัดที่ขาเมื่อค่อนรุ่งตอนที่เมียเฮาลุกหุงข้าวตัวมันใหญ่มากลูกของเฮาเจ็บปวดขาบวม เฮาเอายาพอกทาให้แล้วก็ไม่หายร้องไห้ดิ้นรนทุรนทุรายอยู่กลางเรือน ผู้เป็นพ่อพูดสีหน้าท่าทางวิตกกังวลด้วยความห่วงใยลูก พระภิกษุหนุ่มบังเกิดความเมตตากรุณาจึงพูดว่า โยมเอ๋ยไปอุ้มลูกน้อยของโยมมาเถอะอาตมาจะเป่าให้ชายผู้เป็นเจ้าของเรือนได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจวิ่งไปอุ้มลูกน้อยผู้ชายอายุราว3 ขวบของตนออกมาขาของเด็กน้อยบวมเป่งเห็นได้ชัด พระภิกษุหนุ่มยืนนิ่งอุ้มบาตรไว้โน้มตัวลงไปเพ่งมองด้วยความปราณีท่านอธิษฐานจิตซึ่งทรงอยู่ในสมาธิฌานแน่วแน่แล้วเป่าลงไปเพียงครั้งเดียวที่แผลของเด็กน้อยแล้วพูดบอกว่า เดี๋ยวก็หายอย่าวิตกเลยเดี๋ยวก็หายนะพูดดังนั้นแล้วก็อุ้มบาตรก้าวเดินสำรวมออกจากหมู่บ้านเดินกลับไปฉันที่กรดริมลำห้วยเมื่อฉันอิ่มแล้วล้างบาตรแล้วก็เก็บมุ้งกรดเตรียมตัวจะออกเดินทางต่อไปชาวบ้านกลุ่มใหญ่ก็พากันมา มาถึงก็ประนมมือพูดบอกอย่างดีใจว่า พระคุณเจ้าไม่สูงค่า ลูกอ่อนของเฮาหายแล้วแผลที่บวมอยู่ก็ยุบไปน่าอัศจรรย์เหลือเกิน มนต์ของพระคุณเจ้ามีฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริงๆดีใจด้วยนะโยมเอ๋ยดีใจด้วย พระภิกษุหนุ่มบอกพวกเขา พระคุณเจ้าพวกเฮามานิมนต์ขอให้พระคุณเจ้าจงได้โปรดหยุดพักให้พวกเฮาได้ทำบุญกันสัก 2-3 วันเถอะอย่าเพิ่งด่วนจากไปเลยชาวบ้านต่างร้องนิมนต์กันเซ็งแซ่ แต่พระภิกษุหนุ่มก็ปฏิเสธพวกเขาอย่างสุภาพว่า โยมเอ๋ยอาตมามีภาระสำคัญรอคอยอยู่ข้างหน้า จะต้องรีบไปทำให้ทันในคืนนี้ วันนี้ต้องขอลาพวกโยมไปก่อน หากย้อนกลับมาจึงจะแวะพักขอให้พวกโยมจงรอคอย ท่านบอกดังนั้นแล้วชาวบ้านก็ต่างเข้าใจและยอมรับพากันเดินคืนกลับเข้าหมู่บ้าน ส่วนพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทย ก็แบกกรดสะพายบาตรก้าวเดินต่อไปตามลำพังไปจนถึงเส้นทางเปลี่ยวกลางป่าลึกใกล้หุบเขาแห่งหนึ่งในเวลาเย็น ท่านหยุดพักปักกรดใต้ร่มไม้ใหญ่ พอฟ้ามืดก็จุดเทียนเล่มหนึ่งปักตั้งบังลมไว้แล้วสวดมนต์ทำวัดเย็น เสียงสวดมนต์ของท่านดังกังวานไพเราะเพราะพริ้ง เหล่ารีดริงเรไรในพงไพรบริเวณนั้นพากันเงียบงันคล้ายจะพากันสดับตรับฟังเสียงมนต์อันวิเศษศักดิ์สิทธิ์ ท่านสวดอยู่เป็นเวลานานก็หยุดลง นั่งสมาธิตัวตรงเข้าฌานแผ่เมตตาออกไปทั่วแนวป่าอันมืดมน แล้วบัดดลนั้นก็ปรากฏร่างเงาของกลุ่มดวงวิญญาณ 4-5 ตนพากันเดินโซซัดโซเซออกมา ดวงวิญญาณเหล่านั้นซูบโซ หนาวสั่นท่าทางหิวโหยเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่เก่าขาดกระรุ่งกระริ่งเป็นชาวฝรั่ง2 คนเป็นชาวพื้นเมือง3 คน พากันมายืนตัวสั่นอยู่เบื้องหน้านอกมุ้งกรด ช่วยด้วย พระคุณเจ้า ช่วยด้วย ดวงวิญญาณทั้ง5 ตนต่างร่ำร้องด้วยน้ำเสียงที่ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ท่านทั้งหลายประสบทุกข์อันใดหนอ พระภิกษุหนุ่มกำหนดจิตถามพวกเขาเหล่านั้น พวกข้าพเจ้าถูกฆ่าตายอยู่ที่นี่หลายปีแล้ว วนเวียนติดข้องอยู่ในป่านี้ไม่มีทางออกไม่มีทางไปทั่วทุกทิศมีแต่ภูเขามืดกั้นบังหาทางออกไม่พบเลยพระคุณเจ้าคืนนี้ พวกเราได้เห็นแสงเทียนของพระคุณเจ้าจุดส่องสว่างอยู่จึงได้พากันเดินมาพระคุณเจ้าจงช่วยนำพาพวกข้าพเจ้าออกไปจากดงมืดแห่งนี้ด้วยเถิดพวกข้าพเจ้าอยากกลับบ้าน วิญญาณของฝรั่ง2 คนและชาวพม่าอีก3 คนพากันวิงวอน พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยแผ่ความเมตตาให้กับพวกเขาแล้วพูดบอกว่า ท่านทั้งหลายหากพวกท่านอยากหลุดพ้นจากที่นี่จงน้อมใจรำลึกนึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์จงยอมรับนับถือในพระรัตนตรัยด้วยใจศรัทธาแล้วสมาทานไตรสรณคมตามอาตมาคุณแห่งพระรัตนตรัยจะเป็นแสงสว่างพาให้พวกท่านมองเห็นหนทางที่หลุดพ้นไปจากดงมืดแห่งนี้ได้ ดวงวิญญาณทั้งห้าต่างยอมรับฟังคำแนะนำของพระภิกษุหนุ่มด้วยความเคารพ พากันประนมมือสมาทานพระไตรสรณคมเป็นที่พึ่งที่ระลึกว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ เมื่อพระภิกษุหนุ่มพูดนำจบลงแล้วก็บอกให้ดวงวิญญาณทั้งห้าตนได้เข้าใจเพิ่มเติมอีกว่า จงภาวนาไปเถอะนั่งภาวนาไปภาวนาจนจิตใจบังเกิดสมาธิเมื่อใดพวกท่านจะพบทางสว่างและหลุดพ้น ดวงวิญญาณชาวพม่าสามคนนั้นเคยนับถือพระพุทธศาสนามาก่อน มีจิตใจเชื่อมั่นศรัทธาในคำสอนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไม่มีปัญหาพวกเขาภาวนาได้ครู่เดียวก็บังเกิดพลังบุญหนุนนำพา หายวับ วับวับไปหลุดพ้นจากอาถรรพ์กรรมที่มืดมนเหลือเพียงผีฝรั่งสองตนที่ยังคงนั่งตัวสั่นอยู่ด้วยความหวาดกลัว พวกเขาทั้งสองยังคลอนแคลนไม่เชื่อมั่นจึงไม่มีสมาธิไม่มีพลังบุญแรงพอที่จะช่วยเหลือได้ พระภิกษุหนุ่มจึงแสดงธรรมถึงอำนาจแห่งพระพุทธคุณให้พวกเขาฟังอีกแล้วให้ภาวนาเพียงสั้นๆว่า พุทโธ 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 ผีฝรั่งทั้งสองตนนั้นก็ภาคเพียรภาวนาตามคำแนะนำ แล้วครู่ใหญ่ต่อมาภาพดวงวิญญาณทุกข์ของนายทหารยศผู้กองก็หายวับไปก่อนครู่ต่อมาภาพของนายทหารยศพันตรีคนนั้นที่ยังเหลืออยู่ก็หายวับตามไป เป็นลำดับสุดท้าย ก็เป็นอันว่าดวงวิญญาณทุกข์ทั้งห้าต่างหลุดพ้นไปได้ด้วยพลังแห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณพวกเขาทั้งห้าปรากฏกายขึ้นพร้อมกันอีกคน คราวนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ผ่องใสหน้าตาเอิบอิ่มปีติสุขประนมมือนั่งเรียงกันต่อหน้า พูดด้วยความสำนึกกตัญญูขึ้นว่า ขอบคุณยิ่งนักพระคุณเจ้าขอบคุณเหลือเกินที่เดินทางมาโปรดมาช่วยเหลือพวกข้าพเจ้าให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานขอบคุณขอบคุณ พูดแล้วก็ก้มกราบกราบกราบด้วยความซาบซึ้งใจอย่างเหลือล้น ไปเถอะท่านทั้งหลายจงไปดีเถอะพุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษานะ บุญรักษานะ พระภิกษุหนุ่มอำนวยพร ดวงวิญญาณที่พ้นทุกข์ทั้งห้าตน ก้มกราบอีกครั้ง แล้วค่อยๆเลือนลางจางหายไป พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทย ยิ้มน้อยๆแล้วลุกขึ้นออกจากมุ้งกลด เดินจงกรม กลับไปกลับมาอยู่ใต้แสงดาว ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ